สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาจะกลับมาหาคุณมาขอคืนดีไหมนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณมาขอคืนดีไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ อ่ะ หัวข้อวันนี้ เขาจะกลับมาหาคุณไหม จะกลับมาขอคืนดีไหม ในกรณีที่มีประเด็นกันละนะ อืม มาดูก่อนค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญ อ่า อ๋อ เป็นคนทางไกลเนาะ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ ต่างศาสนากัน โอ้ อ่า Queen of Swords สี่ไม้เท้า The High Priestess ดูเหมือนว่าบางคู่นะ บางคู่อาจจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หรือคือเคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว ในทางโหราศาสตร์เนี่ยคำว่าแต่งงานนะ ไม่ได้หมายความว่าต้องจดทะเบียนสมรสหรือว่าจัดพิธีแต่งงานนะ ในทางโหราศาสตร์คำว่าแต่งงานคือการที่คนสองคนมาอยู่กินด้วยกัน แล้วมาใช้ชีวิต เป็นเหมือนสามีภรรยาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะนานขนาดไหนก็ได้นะ จะปีหนึ่งสองปีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อันเนี้ยในทางโหราศาสตร์ถือว่าคุณได้แต่งงานกันเรียบร้อยละอืม ทีนี้บางคู่เนี่ยอาจจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวมาแล้ว แล้วก็มีประเด็นแบบว่าเจอเจอรัก คนที่สามเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นคนในความรัก บางกรณีอาจจะเขาอาจจะไปมีคนใหม่ หรือบางกรณีคุณอาจจะไปมีคนใหม่ หรือต่างคนต่างมีก็แล้วแต่นะคะ หรือคุณอาจจะเพิ่งค้นพบว่าคุณเป็นคนในความลับ ของเขา คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่พึงพอใจ รู้สึกว่าชูดาบ ชูดาบรอเลยค่ะ แบบว่า เอ่ยหงุดหงิดใส่กันอ่ะ อ่า เหมือนกับว่า เธอแทนที่เรากำลังคุยกันดีๆกำลังคบกันดีๆกำลังมีความสุขกันดีๆ เอ้ยอยู่ดีๆก็แบบว่า ไปมีคนอื่น ไปจีบคนอื่น ไปอะไรแบบเนี้ย จะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะ สลับตัวตนกัน มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ทำผิด อืม และคนคนนั้นก็น่าจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณนะ น่าจะเป็นคนที่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะอยู่สายการทหาร หรือพวกช่าง พวกตำรวจ พวกนายในในห้าง ในในในช่างต่างๆนะคะ หรือพวกที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ พวกเล่นหุ้น พวกนักวางแผน นักพัฒนา นักบริหารงานอะไรก็ได้นะคะ เอ่อ ค่อนข้างจะเป็นคนรูปร่างแบบ อ่าตัวสูงใหญ่หน่อยกำยำหน่อยนะคะ ดูจะเป็นคนที่มีทิฐิมีอีโก้เหมือนกันเนาะอ่าตัวคุณผู้หญิงเองก็ไม่ไม่น้อยหน้ากว่ากันนะคะ ค่อนข้างจะดื้อรั้นพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่ อ่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองที่ค่อนข้างจะสูง อืมแต่ในที่นี้มันมีการประเด็นทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันเกิดขึ้น เราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะแล้วในที่นี้เขาจะ เขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขาจะมาขอคืนดีไหม ในกรณีนี้ถ้าคุณทำผิดกับเขานะตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายผิดกับเขาก็ได้ แต่ถ้าเป็นคุณ อ่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงหรือเพศไหนๆนะ แม่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นคนผิด คุณควรที่จะเข้าไปเป็นฝ่ายขอโทษ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ผู้ชายมาขอโทษ แม้ว่าคุณจะเป็นคนผิดอย่างเงี้ย เออคนไหนผิดคนนั้นก็ขอโทษคำว่าขอโทษมันไม่น่าละอายใจเท่ากับการทำผิดต่อกันหรอกค่ะจริงไหมการว่าขอคำว่าขอโทษสำหรับแม่หมอมองว่ามันเป็นคำที่ดูมีเกียรตินะ ดูเขาเป็นคนที่กล้าหาญน่ะเออเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบนะสำหรับแม่หมอใครที่ทำผิดแล้วกล้าที่จะขอโทษนะเออดังนั้นถ้าคุณเป็นคนทำผิดหรือคนของคุณเป็นคนทำผิดแล้วได้ฟังคลิปนี้อ่า ผิดในกรณีอาจจะแบบว่าไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่อาจจะงอนกันมีทิฐิใส่กันนะก็แล้วแต่นะ ก็น่าจะเป็นฝ่ายเข้าไปขอโทษ แต่ทีนี้ดูว่าเขาจะมาขอโทษคุณไหม เขาจะมา มาขอคืนดีไหม มาง้อหรือเปล่า สี่ถ้วยอ่า คือแบบ เขาอาจจะมีคนเลือกเยอะมาคุณก็อาจจะมีคนเลือกเยอะมามันก็เลยเกิดประเด็นการงอนกันนะคะอืมแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าถ้าจะเข้าไปง้อจะเข้าไปรูปแบบไหน เออเขาอาจจะคิดอยู่นะว่า ตัวคุณก็ตั้งดาบตั้งดาบชูรอเอาไว้อย่างเงี้ย เอ่ออาจจะค่อนข้างแข็งหรือตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างที่จะดูยากเป็นคนดูยากสักหน่อยไหมเป็นคนที่อาจจะไม่มีความโรแมนติกในเรื่องของความรัก หรืออาจจะแบบเหมือนกับแสดงออกในเรื่องของความรักไม่เป็นน่ะ แบบอาจจะลักษณะแข็งๆทื่อๆ เอ่อพูดตรงๆเลยลักษณะมองเป็นลักษณะเหมือนกับเพื่อนกันไปหรือว่าอะไรก็ตามไป ซึ่งก็อาจจะก่อเกิดความเข้าใจผิดให้อีกฝั่งหนึ่งว่าคุณไม่ได้มีใจให้เขาอะไรแบบเนี้ยเอ่อเขาก็เลยเลือกที่จะไปคบคนใหม่ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า แต่ถ้าคุณแสดงออกบ้างเขาบอกอ่ะถ้าคุณแสดงออกบ้างเนี่ยเขาก็อาจจะรับรู้ถึงถึงความรู้สึกของคุณได้นะคะ ใน ในที่นี้เหมือนเขากำลังคิด คิดอยู่นะคะว่าอ่าถ้าเขาจะกลับมาง้อคุณมาขอคืนดีกับคุณเนี่ยมากลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนที่ที่เหมือนคุณจะไม่ชูดาบรอเขานะคะ อ่าไพ่สลับตัวตนได้นะโอ้เครียดนะคะเครียดเอ่อเขาเครียดนะเครียดไม่รู้ว่าจะจะหาทางออกยังไงดีเครียดในในความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า อ่าเข้าใจผิดกัน ในความสัมพันธ์ที่มันจะก่อเกิดเรื่องเรื่อง มือที่สามหรือว่ากรณีที่ รู้ว่าเป็นความลับของเขาอย่างเงี้ยเขาก็เครียดนะคือเขาก็รักคุณนะแต่เขาคิดไม่ออกว่าเขาจะทำยังไงกันในความสัมพันธ์นี้ดียังยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะโอ้สิบดาบ จึก เออแลดูเขาน่าจะกำลังเจอภัย เจอภัยแบบความเครียดถาโถมอย่างหนักนะคะอย่างหนักและอีกส่วนหนึ่งโอ้บางคู่บางคู่อาจจะถึงขั้นแบบว่าโดนผู้ใหญ่กีดกันให้แยกออกจากกัน เอ่อ เหมือนกับว่าพวกคุณก็คบกันดีๆแล้วผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยค่ะแล้วกีดกันในความสัมพันธ์จนทำให้เขาทำอะไรก็ตามที่ ให้คุณรู้สึกว่าหมดความเชื่อมั่นในตัวเขามองว่าเขาน่าจะเจ้าชู้เขาน่าจะมีคนอื่นหรือเอาแค่คุณเป็นคนในความลับคุณก็เลยโมโหอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนทำละทำกระทำต่อเขาก็ได้นะคะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามทีเนี้ยถ้าเขาเป็นคนผิด เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะกลับมาง้อคุณกลับมาขอคืนดีกับคุณกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะอืม แต่เหมือนเขาก็เจ็บปวดนะคะโอ้ The Devil คือคุณต้องดูก่อนนะว่า คนที่เขาผิดต่อคุณน่ะ หรือว่าเขาไปมีลับ ลับๆก็ตามเนี่ย ดูด้วยนะคะว่าเขาโดนคุณไสยมนต์ดำไหมเพราะตามหน้าไพ่ชุดนี้เหมือนกับว่ามีภูตผีวิญญาณติดตามเขาด้วยนะคะเขาโดนของนะคะพูดง่ายๆโดนของ ถ้าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแบบจากหน้ามือเป็นหลังมืออยู่ดีๆก็คือแบบอยู่กับเราไม่ได้ร้อนอยู่บ้านเราไม่ได้ร้อนเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ร้อนเออกินไม่ได้นอนไม่หลับจะต้องกุลีกูจอลุกลี้ลุกลนไปหาเขาหน้าตาเฉยเมยกับเราจากที่เมื่อก่อนนี่ห่วงใยรักเราหรือทำตาขวางใส่เราอะไรก็แล้วแต่น่ะ นั่นมีสิทธิ์สูงว่าเขาอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำนะคะโดนคุณไสยมนต์ดำคือโดนแย่งไปเพราะเดี๋ยวนี้คุณอย่ามองว่านี่นี่ปีสองศูนย์สองสอง สองศูนย์สองสามแล้วนะแม่หมอ แม่หมอจะบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่เยอะที่สุดเพราะยุคนี้เป็นยุคที่อสูรลงมาข้างล่าง ดังนั้นคุณไสยมนต์ดำจะเยอะที่สุดหมอผีจะเยอะที่สุด ถ้าคุณเปิดใจรับในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำนั่นหมายความว่าคุณจะมี มีการป้องกันภัยตัวเองนะคะมีการรอบคอบในการที่จะมีสติในการที่จะครองชีวิตมีการที่จะปกป้องตัวเองได้ทันเพราะส่วนใหญ่คนที่โดนคุณไสยมนต์ดำคือคนที่ไม่เชื่อของพวกนี้แล้วสุดท้ายช่วยไม่ได้นะคะ คือถ้าคุณโดนของหนักๆหรือถ้าเขาโดนของหนักๆแล้วคุณไม่รีบถอนของให้เนี่ยถอนของต้องถอนของได้จริงนะคะคือคนที่ถอนให้คุณต้องสามารถส่งผีกลับไปและปราบกับหมอผีได้ไม่ใช่ว่า แค่เอาน้ำมนต์มาลดลดแล้วก็ให้ผีขยับออกไป เสร็จแล้วเขาก็กลับเข้ามาใหม่ อัดของเข้ามาใหม่ อันนั้น อันนั้นไม่ไม่ได้เรียกการถอนของนะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดหนักๆเข้าจนกระทั่งป่วยเรื้อรังและหาโรคไม่เจอหรือคุมสติไม่อยู่ที่สุดแล้วอาจจะแก้ของไม่ทันนะ ในกรณีถ้าคุณไม่เชื่ออันนั้นแม่หมอถือว่า <laughs> เป็นกรรมแต่ละคนนะ แต่ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้ คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่คุณมองไม่เห็นสิ่งที่คุณไม่รู้ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะ สิ่งที่คุณเห็นนะมันแค่สิ่งเสี้ยวนิดเดียวเอง แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นนะจิตคุณแบบสัมผัสไม่ถึงยังมีอีกเยอะ ดังนั้นเชื่อไว้ก็ดีนะคะ ถ้าคนของคุณหรือตัวคุณเองรู้สึกผิดปกติไปนะ รีบไปหาน้ำมนต์ค่ะ หาน้ำมนต์หรือถ้ารู้สึกว่าเขาอาการหนักลากเขาเข้าวัดนะคะ ให้หลวงพ่อช่วยนะ กรณีที่ ไม่รู้จะไปหาใครถอนของให้เนอะ อ่า นี่กรณีหนึ่ง ทีนี้ถ้าหากว่าคุณถอนของให้เขาแล้ว แล้วเขามีสติขึ้นมาแล้วอ่ะ พอมีสติแล้วความรู้สึกผูกพันที่มีกับคุณอยู่เนี่ย เขาก็อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ ทีนี้อยากจะกลับเข้ามาง้อคุณ เขาก็ต้องมองว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน เพราะตอนนี้คุณชูดาบรอเขาแล้วประมาณนั้นนะคะ โหนี่แฮงแมน อืม ค่อนข้างจะลำบากเลยเนอะ ค่อนข้างจะเครียดเลยนะคะ อืม บางคนอาจจะทะเลาะกัน อาจจะก่อนหน้านั้นคุณและเขาคบเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ แล้วเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แต่คนของเขาในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนของเขาคือความสัมพันธ์ที่พูดง่ายๆว่าเลิกกันไปแล้ว แต่อาจจะยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย มีแต่ง้องแง้งใส่กัน หรือมีแต่ เอ่อ อยู่ด้วยกันด้วยหุ้นธุรกิจ หรือผลประโยชน์ทางการเงิน หรือผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรต่อกัน ทีนี้พอคุณเปิดเผยตัวเองเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขา เขาและคนในครอบครัวของเขาเกิดการทะเลาะกัน หรือเป็นเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นมาก็ตามนี่แหละค่ะ เออ ในที่นี้ เอ่อ แล้วก็อาจจะแบบว่า แยกห่างออกกันไป ทีนี้คุณก็รอดูว่าเขาเนี่ย จะมาง้อคุณไหมถ้ากรณีแบบนี้ มันก็คุณเพิ่งจับได้ว่าคุณเป็นคนในความลับ หรือคุณเพิ่งจะเปิดเผยตัวเองให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าคุณก็มีตัวตนนะ แล้วเขาก็โมโหขึ้นมาก็ทะเลาะกับคุณอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณก็เลยนิ่งเงียบในความสัมพันธ์ไป ตัวเขาเองเขาก็อาจจะกำลังเจ็บปวด กำลังวุ่นวายกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ในที่นี้เหมือนเขาก็อยากจะกลับเข้ามาหาคุณแต่ยังนึกไม่ออกว่าเขาจะมายังไงนะคะ เขายังหาทางไม่เจอในติดแงกเลยอะ ติดแงกแบบ เออเหมือนถูกพันธนาการเอาไว้ ไม่ว่าจะด้วยของคุณไสยก็ดี ไม่ว่าจะด้วยคนในครอบครัวก็ดี ภรรยาเก่าสามีเก่าก็ดี เอ่อ เครือญาติพ่อแม่บุตรหลานที่กีดกันก็ดีนะคะ แล้วมันทำให้คุณกับเขาเกิดการเข้าใจผิดกันเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกพันธนาการอะไรที่บางอย่าง ที่เขา ยังตัดสินใจออกจากตรงนั้นไม่ได้ หรือหลุดพ้นจากสภาวะวิกฤตตรงนั้นไม่ได้นะคะ อืม แต่ส่วนหนึ่งถ้าเป็นคุณไสยมนต์ดำเนี่ยแม่หมอแนะนำว่าคุณ ไป เอ่อถ้าเกิดเข้าไปจากคุณแล้วอะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะอันนี้จะถอนของยากหน่อยนะคะแต่อย่างน้อยคุณก็ควรจะมีน้ำมนต์หรืออะไรที่ป้องกันตัวเองนะเพราะของพวกนี้เวลามันเล่นงานมันไม่ใช่เล่นงานคนเดียวนะมันเล่นงานทั้งครอบครัวนะคะ ยิ่งถ้าอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คือเขาเล่นงานเอาถึงชีวิตได้นะคะ อาจจะป่วยเรื้อรังป่วยเรื้อรังขั้นหนักแล้วก็อาจจะเอาถึงชีวิตได้ก็ระมัดระวังตัวนะ อ่าทีนี้ต่อสิว่าเขาจะได้ไหมโอ้ยคุณกับเขาเป็นคู่ twin flame กันโอเคแหละ คนเป็นคู่ twin flame เนี่ยมันคือคู่รักที่ติดตามกันมาในทุกชาติทุกภพเนาะ ดังนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นอะไรที่ยังไงยังไงก็อาจจะต้องกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่การจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แน่นอนที่สุดคุณและเขาจะต้องไปผ่านบททดสอบของความรักอย่างหนักหน่วงนะคะอย่างหนักหน่วงมากมายเลยคือถ้าทดสอบไม่ผ่านก็อาจจะจบได้นะ หรือเลือกที่จะไม่เอาคู่คนนี้แล้วก็ได้นะเหมือนพระอรหันต์น่ะถามว่าพระอรหันต์เนี่ยเขามีคู่ twin flame เขาไหมมีค่ะคุณก็ลองไปอ่านประวัติหลวงปู่แหวนสิเขาก็มีคู่ของเขาแต่เขาเลือกที่จะ ตั้งจิตตัวเองนะคะอยู่ในทางธรรมและสละคู่พอสละคู่เสร็จอะไรเกิดขึ้นก็คู่ของเขาก็จะไปมีคู่ลำดับต่อไปขึ้นเป็นคู่ twin flame แทนนะคะเอออันนี้เราเลือกได้นะคะเลือกระหว่าง สละไม่เอาแล้ว กับเลือกระหว่างยังคงรอคอยเขาอยู่นะคะเพราะว่าความเป็นคู่เนี่ยมันจะมีพลังงานดึงดูดที่เหนียวแน่นมากที่ทำให้ใจคุณแบบไปจากเขาไม่ได้น่ะภาวะพะวงคิดถึงแต่เขารักเขาจะจะไปหาคนอื่นก็คนอื่นก็ถูกแบบกระเด็นออกไปหมดนะคะ เหมือนกับใจคุณจะต้องวุ่นวายอยู่กับเขาเพียงคนเดียวนะคะใจลึกๆของคุณคุณจะรู้เองว่า คุณตัดคนนี้ออกไปไม่ได้อะลืมคนนี้ออกไปไม่ได้ เออคนนี้แหละค่ะคือคู่ twin flame ของคุณแล้วยังไงอะ ในคู่ twin flame อ่าเก้าถ้วย The Fool อ่า ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับ เลือกที่จะมีอิสระกันและกันแม่หมอมีลูกดวงคนหนึ่งเป็นเป็นลูกดวงประจำที่น่ารักของแม่หมอนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอเนี่ยชอบลูกดวงคนนี้มากแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะเขาก็เจอวิกฤตในเรื่องของว่า คู่ของเขาในอดีตชาติที่เป็นนักรบเก่าด้วยกันมาเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าโดนคุณไสยมนต์ดำอีกฝั่งหนึ่งคือระดับอสุรกายแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะแก้ของแก้ของให้เขาเรื่อยๆนะคะจนทุกวันนี้เนี่ยค่ะเขามีคาถาประจำใจนะคะแบบว่าเขาบอกว่าเอาคาถาเนี้ยให้แม่หมอเปิดเผยต่อต่อแฟนคลับได้เลยนะเขาไม่หวงคาถานี้ก็คือมึงรอดกูรอด คำว่ามึงรอดกูรอดก็คือเชื่อว่าเดี๋ยวเขาคงมาฟังคลิปนี้มึงรอดกูรอดก็คือ ไม่ยึดติดในความรักอีกแล้วไม่โหยหาไม่วิ่งหนี คือช่วยเขาด้วยความเมตตานะคะ อย่างแม่หมอบอก เมื่อไหร่ที่คุณไม่คาดหวัง เมื่อไหร่ที่คุณไม่คิดอยากจะได้ เมื่อนั้นสิ่งเหล่านั้นจะมาหาคุณเอง ก็คือความมีคือความไม่มี ความไม่มีคือความมีทุกสิ่ง ความไม่มีคือความมีทุกสิ่ง เมื่อคุณสละแล้วทุกสิ่ง ไม่เอาแล้วทุกสิ่ง สิ่งนั้นอ่ะมันจะกลับเข้ามาหาคุณเอง ณ วันนี้เขาพยายามช่วยถอนของคุณไสยให้กับคนคนนั้น โดยที่ถอนแบบ เธอจะไปมีใครจะไปโพสต์จะไปหลั่นล้าจะไปกับใครเขาไม่แคร์ไม่สนใจเขาสนใจแต่ว่าเขาช่วยนะช่วยให้คุณหลุดช่วยให้คนคนนั้นหลุดพ้นจากอำนาจคุณไสยเพื่อที่เขาจะได้ตายไปไม่ต้องไปเป็นบริวารพวกหมอผีรุ่นต่อรุ่นจนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมันคือจิตที่บริสุทธิ์ พอจิตที่บริสุทธิ์มันกลับให้ความสัมพันธ์อ่ะมันกลับเข้ามาได้นะคะเออมึงรอดกูรอดนะคะแบบนี้คือฉันช่วยเธอรอดฉันก็รอดฉันช่วยเธอมีอิสระฉันก็เป็นอิสระฉันช่วยเธอหลุดพ้นได้ฉันก็หลุดพ้นได้ประมาณนี้ค่ะช่วยแบบใจใจที่เป็นแบบกัลยาณมิตรจริงๆอ่ะลองเอาไปใช้ดูคาถานี้ใช้ได้ผลนะอ่ามึงรอดกูรอดเนี่ยค่ะแม่หมอชอบมากเลยคำนี้ อ่าทีนี้เหมือนกับว่าตัวคุณและตัวเขาต่างก็เหมือนกับณเวลานี้คืออยู่กันคนละที่เนาะแยกมีอิสระต่อกันและตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบ ปล่อยวางได้นะปล่อยวางได้ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็กำลังหาทางที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการหรือพวกคุณไสยมนต์ดำหรือคนที่ ที่คนเก่าๆที่มันขึงเขาเอาไว้อยู่นะคะเหมือนว่าที่สุดแล้วเขาจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองแหละหลุดไปแล้วแหละตัวเขาเองก็กำลังจะหลุดพ้นนะคะกำลังจะหลุดพ้นตรงนี้ด้วยความเป็นคู่ทวินเฟรม สุดท้ายแล้วยังไงยังไงเขาก็กลับมาครองคู่กับคุณตัวคุณเองวันข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าจะได้อยู่แบบเป็นมาดามอ่ะ มาดามนะคะ <laughs> เป็นแบบเศรษฐีนีเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีฐานะที่มั่งคั่งและตัวคุณเองเป็นคนที่ที่ในวันข้างหน้าจะได้อยู่อย่างสุขสบายนะจะได้อยู่อย่างสุขสบายสองไม้เท้ามันจะมีการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขายังคงติดตามสอดส่องคุณอยู่ตลอดเวลาคือความความผูกพันอะในอดีตชาติมันยังคงเหนียวแน่นอยู่ไงถ้าคุณใสถ้าสิ่งกีดกันมันถูกขจัดออกไปแล้วที่สุดเขาก็ยังคงจะติดต่อมาหาคุณและคุณก็ยังจะติดต่อกับเขาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลหรือโลกไหนๆก็ดีแหละโลกทางจิตวิญญาณก็คือการส่งกระแสจิตไปหากันแล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยเขาคิดถึงเราอยู่เวลาที่คุณส่งกระแสจิตไปเขาก็จะได้รู้ได้ว่าคุณน่ะคิดถึงเขา อือฮึ The Death นะคะโอเคแหละบ่วงกรรมจบสิ้นนะบ่วงกรรมจบสิ้น คุณไสยมนต์ดำก็จะจบได้นะคะความอึดอัดและพันธนาการไม่ว่าจะของคุณหรือของเขาก็ตามล้วนแต่จะจบสิ้นและได้เริ่มต้นอิสระเสรีภาพได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่สุดคุณและเขาเนี่ยค่ะ เขาจะกลับเข้ามาขอคืนดี กลับเข้ามาง้อคุณ กลับเข้ามาในชีวิตคุณและร่วมเป็นครอบครัวกับคุณอย่างมีความสุขนะคะ ดูแลคุณ คุณจะได้อยู่อย่างสุข สุขสบายแบบคุณนายเลยอะ แบบคุณนาย แบบมาดาม แบบเศรษฐีนีนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้ผู้หญิงที่เป็นลักษณะเศรษฐีนีเนี่ยมาอุปถัมภ์ค้ำจูนคุณให้คุณมีชีวิตที่ที่ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายไม่ว่าคุณจะเจอเจอเศรษฐีนีหรือยังไงแน่นอนแนะนำว่าคุณก็ทำงานเลี้ยงเขานะคะ เพราะคุณเป็นผู้ชายนะคะ เกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นผู้ชายคุณควรจะมีเยอะๆนะคะ มันจะน่ายกย่องนะ อ่าโอเคนะเขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกับคุณนะคะ แต่เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะเดินทางมาแบบปุบปับเขาจะพุ่งเป้ามาเลยค่ะ เฮ้ยถ้าหลุดพ้นจากคุณไสยคุณไม่ต้องห่วงนะ จิตจิตเดิมของเขาที่ยังผูกพันธนาการกับคุณเนี่ยเขาจะพุ่งเป้ามาหาคุณทันที หรือถ้าเขาหลุดพ้นจากสภาวะที่อึดอัดของครอบครัวหรือกับคนเก่าๆหรือเคลียร์ปัญหาของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาคืนดีกับคุณ กลับเข้ามาง้อคุณ กลับมาแบบเร็วด้วยนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้มาพุ่งเป้าตัวคุณโดยตรงอาจจะมาทางผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณด้วย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณด้วย เข้าหาตัวคุณด้วย เข้าหาผู้ปกครองคุณด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะได้ สามารถกลับเข้ามาได้นะคะอือหือคุณและเขาจะได้สร้างฝันด้วยกันนะ จะได้สร้างฝันอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ เออ โอเคเลย The Sun เห็นไหมเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนที่เด่นดังอ่ะ เป็นคนที่มีฐานะมียศศักดิ์ไง ทีนี้เวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าความแตกต่างสังคมก็ดีศาสนาก็ดีเชื้อชาติก็ดีวัยก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย มันเป็นจุดจุดแบ่งแยกระหว่างคุณกับเขาเนาะก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เพราะคุณคือคู่ twin flame ของเขา ยังไงยังไงแล้วเขาก็จะหาทางมาติดต่อกับคุณจนได้นะคะมึงรอดกูรอดนะท่องคาถานี้ไว้เวลาที่คุณจะช่วยเขาสักคนไม่ต้องไปหวังว่าช่วยแล้วเธอจะต้องเป็นของฉัน มันไม่มีใครเป็นของฉันหรือเป็นของเรานะคะ ทุกคนเกิดมาแต่กรรม เราแค่ว่าเรามีจิตเมตตาช่วยให้เขาปลอดภัย วันข้างหน้าเขาจะไปอยู่กับใครมีความสุขไหมยังไงก็แล้วแต่แต่ขอให้เขาปลอดภัยจากคุณไสยมนต์ดำหรือความอึดอัดในพันธนาการในครอบครัวช่วยชี้แนะให้เขาอะ เออแค่นั้นแหละค่ะมึงรอดกูรอดเดี๋ยวเขารอดเขาก็เข้ามาหาคุณเองแหละค่ะคุณก็จะรอดเหมือนกันได้ชีวิตใหม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่า สดใสสดชื่นนะคะ หลังจากที่เขากลับเข้ามาหาคุณยังไงยังไงเขาก็กลับเข้ามาหาคุณนะ The Sun ไม่ต้องห่วงและคุณกับเขาก็ยังไงยังไงจะได้ครองคู่กันนะ เพราะพวกคุณเนี่ยเป็นคู่ twin flame กันนะคะ หลุดจากกันไม่พ้น ดูซิว่า Oracle Card เนี่ยมีอะไรจะแนะนำคุณสักหน่อยไหม Trust ในความสัตย์จริงแล้วนะคะ True Love เนี่ยรักนี้มันเป็นรักที่แท้จริง รักที่มั่นคง รักที่จริงใจนะคะ เขาบอกว่ายังไงยังไงเราก็เข้าสู่ความโรแมนติกในโลกแห่งความรักดีกว่าเนาะแสดงว่ายังไงยังไงเขาก็กลับเข้ามาหาคุณ มาขอคืนดีกับคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงมาตามง้อคุณแหละค่ะ แล้วความรักของคุณจะสุขสดชื่นสมหวังนะคะ เพราะเขาคือรักหนึ่งเดียว รักที่แท้จริงของคุณในทุกชาติภพจบจนปัจจุบันนี้นะคะอ่ายังไงก็สุขสมหวังในความรักเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ